รีวิวห้างหรูสิงคโปร์ มีแม่น้ำกลางห้างเลยเหรอ อย่างนี้เราต้องตามไปดูค่ะ ที่นี่ก็คือ The Shoppes at Marina Bay Sands นะคะ เป็นห้างหรูใจกลางเมืองสิงคโปร์ค่ะ ที่รวบรวมแบรนด์เนมเยอะมากมายเลย
มีเห็นอะไร Dior ค่ะ แล้วก็กุชชี่อยู่นู่น
บอกเลยนะคะว่าทั้งแม่ทั้งยายเนี่ยคือถูกใจมากๆเลย เพราะว่าที่นี่สวยมากๆ แถมที่นี่สามารถล่องเรือกอนโดล่ากลางห้างอีกด้วยนะ บอกเลยว่าเวอร์มากๆเลย และก็ถึงเวลาของเรานะคะ นั่นก็คือช้อปปิ้งนั่นเอง วันนี้นาก็เลยมาช็อป Charles and Keith นะคะ ถือว่าเป็นของขึ้นชื่อที่สิงคโปร์เลยนะ คอลเลกชันและสินค้าคือเยอะมากๆเลยนะทุกคน นาก็เลยเลือกเป็นกระเป๋าอันนี้นะคะ ซึ่งเป็นกระเป๋าที่นาเล็งก่อนมาสิงคโปร์อีกนะ ราคาก็จะอยู่ที่ สองพันสองร้อย บาทค่ะ บอกเลยว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ เพราะว่าถูกกว่าช็อปไทยนะ และนี่ก็คือสีหน้าของคนที่มีความสุขนะคะในการช้อปปิ้งในวันนี้ บอกเลยแฮปปี้มากๆเลย เสร็จแล้วนะคะเราก็ออกมาดูวิวกันข้างนอกห้างกันนะ บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ ถ้าใครกำลังหาที่เที่ยวในสิงคโปร์อยู่แนะนำที่